สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรเลขเด็ดนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ในงวดของวันที่ 15 เดือน 12 2565 นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียว เน้นไปที่สายรูดสายวิ่งนะคะ สูตรนี้ก่อนไปรับชมฝากพี่ๆสมาชิกนะคะ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางตัวเลขเด็ดๆนะคะ ทางช่องจะได้มีกำลังใจนะคะ มานำเสนอแนวทางตัวเลขเด็ดๆนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆสมาชิกนะคะ สำหรับ วันนี้นะคะ เดี๋ยวมาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะ พี่ๆก่อนมารับชมของวันนี้นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ตัวที่แอดให้ไปนะคะ เมื่อวานนี้ให้วิ่งรูดที่ 9 นะคะ พี่ๆเมื่อวานนี้ให้วิ่งรูดที่ 9 นะคะ ผลที่ออกเมื่อวานนี้นะคะ ก็เข้าไปในรอบ VIP นะคะ พี่ๆเข้า 49 นะคะ 49 นี้มาในตัวกลับนะคะ กราบขอโทษขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ พี่ๆถ้ามีเสียงแทรกเนาะ เข้า 49 นะคะ 49 นี่ มาในตัวแอดเน้นให้นะคะ มาในตัวกลับนะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ท่านใดหยิบจับไปเป็นแนวทางเนาะเด่นที่ 9 มานะคะ เมื่อวานนี้ แต่ 6 นี้หลุดไปนะคะ แล้วก็แนวทางที่เข้าในเลขตารางนะคะ พี่ๆอย่าลืมจับตารางไปเป็นแนวทางด้วยนะคะ เมื่อวานนี้แนวทางที่เข้าในเลขตารางนะคะ ก็ เข้าคู่นี้นะคะ พี่ๆ41 นะคะ 41 นี่มาในเลขตารางนะคะ รอบปกตินะคะ มาในตัวนี้นะคะ พี่ๆก็ยินดีด้วยนะคะ ตารางแล้วก็มาเข้า 49 นะคะ 49 นะคะ พี่ๆตารางเข้า 2 หน่วยนะคะ มาในเลขล่าง 41 กับ 49 นะคะ ตารางก็ยินดีด้วยนะคะ อย่าลืมจับไปเป็นแนวทางด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวมารับชมกันต่อนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะสำหรับท่านใดที่ไปรับชมสาวอรพารวยนะคะ ก็มาชมช่องนี้แทนนะคะ เพราะว่าช่องนั้นสาวอรเข้าไม่ได้นะคะ ในวันนี้นะคะแอดให้เด่นที่ 4 แล้วก็ 3 นะคะ วันนี้วิ่งรูดเม็ดเดียวที่ 3 นะคะ ท่านใดชอบก็ตามได้เนาะแต่ถ้าไม่ชอบ 3 ก็เอา 4 นะคะ พี่ๆไปเป็นแนวทาง วันนี้ก็ขอให้ปังๆนะคะ ขอให้เด้งๆเลยเนาะ ขอให้มาทั้ง 4 หน่วยนะคะ พี่ๆตั้งแต่รอบเฉพาะกิจเลยนะคะ ถึงรอบ VIP นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ เดี๋ยวจะเน้นให้อีกทีนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ตารางก็จะมี 3 มี 4 นะคะ แล้วก็มี 7 มี 1 แล้วก็มี 8 นะคะ มี 8 แล้วก็มี 0 นะคะพี่ๆ วันนี้เนาะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นในวันนี้ โอ้ยขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ตัวเด่นในวันนี้นะคะ ก็จะเด่นที่ 3 กับ 4 นะคะ ในตารางกำลังวัน ตัวที่แอดชอบวันนี้นะคะ 39 37 31 34 แล้วก็ 30 นะคะพี่ๆ ท่านใดชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียววันนี้ขอให้ปังๆเฮงๆนะคะสำหรับเมื่อวานนี้เนาะลาวพัฒนาก็ยินดีกับพี่ๆสายรูดด้วยนะคะ ให้รูดวิ่งที่ 2 นะคะ เมื่อวานนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องแอดมีเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าใครไม่ชอบสูตรนี้รอชุดโค้งสุดท้ายได้นะคะ ก็ขอให้ปังๆเฮงๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ